พี่คะอันนี้คือ
แกงส้มค่ะ
แกงส้มมีไซส์เล็กไหมคะ
มันเป็นถ้วยเดียว
โอเคอันนี้หนึ่งค่ะอันนี้ต้องกินกับไข่เจียวใช่ไหมคะอ๋อไข่เจียวหนึ่งอันนี้คือข้าวอะไรคะ
ข้าวคลุกกะปิ
ไม่เอาอันนี้ค่ะเคยกินแล้วค่ะปกติจะกินข้าวอะไรคะ
ข้าวสวย
โอเคข้าวสวยหนึ่งน้ำ
เอา ใส่เป็นผักอะไรดียอดมะพร้าวหรือผักรวมดี
อันนี้มีผักด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันไหนอร่อยกว่า
ยอดมะพร้าวดีกว่า
โอเคค่ะน้ำมีอะไรบ้างคะ
มีอัดลมน้ำเปล่าแอลกอฮอล์
น้ำอัดลมมีอะไรบ้าง
น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มสไปซ์น้ำโค้ก
น้ำเขียวค่ะ
น้ำแข็งไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะน้ำเขียวก็เย็นแล้วใช่ไหมคะโอเค
Later.
อาหารมาแล้วค่ะ น่ากินมากมีพี่บอกว่าน้ำเขียวก็อร่อยก็เลยวันนี้มาลอง อร่อยอยู่ค่ะแกงส้ม เผ็ดๆอันนี้เขาหน่อไม้เหรอคะกรอบๆอ่ะอร่อยไข่เจียวใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เคยกินแบบนี้ค่ะปีที่แล้วเคยไปเที่ยวที่สงขลาแล้วก็มีพี่บอกว่าแกงเขียวกับไข่เจียวเข้ากันมาก1 ปีผ่านไปยังไม่เคยกินเลยมากินวันนี้ค่ะไม่รู้กินยังไงอะไข่เจียวกับแกงส้มแล้วก็ข้าว แกงส้มเผ็ดๆไข่เจียวกรอบๆหอมๆมันๆอร่อยน้ำไปด้วยไหมคะ อร่อยปลาได้อยู่ค่ะจริงๆ Meow Meow ไม่ค่อยชอบกินปลาแบบนี้ไม่รู้พูดว่ายังไงไม่ได้แบบปลาไหลตอนนี้ Meow Meow เข้าใจแล้วทำไมแกงส้มกินกับไข่เจียวไข่เจียวกินเยอะแล้วจะรู้สึกเลี่ยนตอนนี้ Meow Meow ก็เลี่ยนนิดนึงวันนี้อยู่บกสซื้อมะม่วงแบบนี้ด้วยอร่อยมากกับน้ำปลาหวานที่ขายผลไม้เขาบอกว่าน้ำปลาหวานไม่ได้แปลว่าหวานแต่ว่าพอกินแล้วก็รู้สึก หวานอยู่นะคะ อร่อย
Later.
พี่คะพี่คะเก็บตังค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
320
ไข่เจียว6
ขอ
กลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะแกงส้มก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะว่าหนูปกติไม่ค่อยกินปลาเท่าไหร่ค่ะ
ได้